วิธีป้องกันงูเข้าบ้านที่นอกเหนือจากการเลี้ยงสุนัขไว้เห่าเตือน หรือใช้กำมะถันผสมน้ำและโรยไว้รอบบ้านแล้วก็การปลูกต้นไม้กันงูก็เป็นอีก หนึ่งวิธีนะครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆใน สอบถามมาเยอะครับว่าอยากปลูก ต้นไม้ไว้กันงูครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำมีอยู่สามชนิดครับคือแบบหาหาได้ง่ายๆนะครับ ที่บางทีเราอาจจะไม่รู้จักว่าสามารถป้องป้องกันงูได้จริงๆนะครับเพื่อนๆคือเราจะปลูกไว้ รอบบ้านหรือว่าหน้าบ้าน ก็จะสามารถป้องกัน งูไม่ไม่อยากเลื้อยเข้ามาในบ้านเรานะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสามชนิดนะครับเพื่อนๆ และก็เป็นต้นไม้ที่ว่าพบเห็นโดยทั่วไปคือหาง่ายนะครับเพื่อนๆวันนี้เอาแบบหาง่ายๆมาให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ ถ้าเราไปไล่เอาต้นไม้ที่ว่าป้องกันงูเข้าบ้าน มันจะเยอะครับมีเยอะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะเอาแบบ ง่ายๆแล้วก็เป็นต้นไม้ชนิดที่ว่า หาได้ง่ายนะครับเพื่อนๆที่เราเคยพบเคยเห็นนะครับ นี้ก็จะมา แนะนำนะครับคือ ต้นแรกนะครับต้นแรกที่จะแนะนำก็คือฟ้าทลายโจรนะครับตอนนี้กำลังโด่งดังนะครับว่าสามารถป้องกัน โรคโควิดได้นะครับคือกินแก้ป้องแก้ไข้แก้อะไรอย่างนี้ครับแต่จริงๆแล้วก็ป้องกันงูได้ด้วยนะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะไปป้องกันยังไง ฟ้าทลายโจรหรือหญ้ากันงูเป็นไม้ล้มลุกลักษณะของใบ เป็นทรงรียาวสีเขียวเข้มเป็นมันมีดอกสีขาว ขนาดเล็กนะครับทุกส่วนของต้นมีรสขม หากตัวงู ถูกกับรากหรือใบของฟ้าทลายโจรจะทำให้ผิวหนังของมันเกิดอาการปวดและบวมนะครับพูดง่ายๆก็คืองูมันจะแพ้นะครับเพื่อนๆคือเป็นธรรมชาติของมันคือมันเลื้อยถ้าไปโดนโดนต้นไอ้ฟ้าทลายโจรนี่มันจะ รู้สึกจะ ปวดแล้วก็บวมนะครับ ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์อาจจะมี ไขข้อข้องใจได้ครับว่าเกิดจากอะไร คือพูดง่ายๆมันแพ้ทางนะครับแพ้ทาง เออคือต้นฟ้าทลายโจรนี่เป็นสมุนไพรชั้นเลิศด้วยนะครับ กินแก้ไข้แก้เจ็บคออะไรพวกนี้ครับตอนนี้ก็กำลังฮือฮากัน กินป้องกันโควิดนะครับอันนี้ก็ เป็นสมุนไพรด้วยครับแต่งูมัน งูมันจะแพ้ทางคือมันถ้ามันมาโดนมันก็จะปวดแสบปวดร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตั้งแต่สมัยโบราณเขาก็จะปลูกไว้รอบบ้านเลยครับทั้งทั้งได้เป็นสมุนไพรแล้วก็ป้องกันงูด้วยครับงูมันจะกลัวนะครับ มันจะแพ้ทาง ก็แปลกดีนะครับ ก็ไม่ได้ว่ามันจะเป็นต้นไม้ ที่ วิเศษหรือว่าอะไรนะครับคือมันจะ งูเข้ามาแล้วก็จะแพ้ทางนะครับสำหรับฟ้าทลายโจรเพื่อนๆหามาปลูกได้เป็นทั้งยาสมุนไพรและก็ป้องกันงูเข้าบ้านเราได้ดีด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณแล้วก็ความเป็นจริงก็จริงนะครับจริงเลย งูมันจะกลัวนะครับ อันนี้มาดูต้นที่สองนะครับคือต้นลิ้นมังกรอันนี้ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเห็นกันบ่อยนะครับ ลิ้นมังกรเป็นไม้ล้มลุกมีอายุยืนและเป็นต้นไม้อวบน้ำนะครับ และลักษณะ ขอบใบ ที่เรียบเป็นสันแข็งหรือเป็นคลื่น จึงทำให้งู ไม่กล้าเลื้อยเข้าบ้านนะครับถ้ามันเห็นมันก็จะเหมือนกลัวๆนะครับนี่ก็เหมาะที่จะปลูก ไว้ตามข้างบ้านหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆจะจะดีนะครับป้องกันงู งูมันก็จะเหมือนกลัวนะครับ เนื่องจากลักษณะกายภาพของงูยากต่อการเลื้อยผ่านนะครับ ลิ้นมังกรเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายและเลี้ยงง่ายเติบโตได้ทุกสภาพนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมอะไรมันก็เติบโตได้อันนี้ก็เหมาะนะครับเพื่อนๆอาจจะปลูกใส่กระถาง วางไว้ส่วนหน้าบ้าน แล้วก็ วางไว้รอบๆบ้านใส่กระถางไว้ก็ป้องกันงูได้ดีนะครับ ส่วนมากที่ว่าต้นไม้ป้องกันงูนี่ ไม่ได้ว่ามีคุณวิเศษมากนะครับแต่ว่าลักษณะของใบ ลักษณะของใบทำให้งูงูมันกลัวนะครับงูมันเลื้อยผ่านแล้วมัน มันอาจจะไปสัมผัสอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้งูมันไม่กล้าเข้านะครับสำหรับ ว่านและต้นไม้ที่ว่างูกลัวนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็หามาปลูกกันได้ งูจะได้ไม่กล้าเลื้อยเข้าบ้านเรานะครับ มาถึงต้นที่สามนะครับคือ ดอกดาวเรืองครับนี่พบเจอบ่อยที่สุด ดอกไม้ที่ใครๆต่างก็รู้จักกันดีเป็นไม้ล้มลุกมีอายุประมาณหนึ่งปีครับมีทั้งดอกที่เป็นสีเหลืองและ สีเหลืองปนส้มนะครับกลิ่นของดาวเรืองสามารถ รบกวนการจู่โจมของงูได้นะครับงูเขาจะไม่ชอบกลิ่นนะครับเพื่อนๆงูจะเกลียดกลิ่นดอกดาวเรือง อีกทั้ง ยางในลำต้นของดาวเรืองยังมีฤทธิ์ระคายเคือง ผิวงูและทำให้สายตางูพร่า ได้เช่นกันครับโอ้นี้ดีเลยครับดอกดาวเรืองเนี่ยปลูกไว้รอบบ้านเลยเพื่อนๆกันงูงูมันจะไม่ชอบ คือมันจะระคายเคืองดอกอ่ะกลิ่นมันก็จะไม่ชอบครับเป็นเป็นสิ่งที่งูเกลียดนะครับ เป็นสิ่งที่งูเกลียดแล้วก็ยางของเขาก็จะถูกตัวมันมันก็จะแพ้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับเพราะเป็นหน้าฝนก็ดูแลสุขภาพกันนะครับก็ลองหามาปลูกกันได้นะครับ ก็จะช่วยได้นะครับป้องกันงูเข้าบ้านเรานะครับ สรุปง่ายๆก็คืองูมันจะเกลียดนะครับเกลียดกลิ่นเช่นดอกดาวเรืองมันก็จะไม่ชอบกลิ่นแล้วก็จะมียางคืองูมันจะแพ้ทางนะครับเพื่อนๆ บางคนอาจจะข้องใจว่าเอ๊ะมันเป็น มันเป็นของวิเศษหรือไม่ใช่นะครับอันนี้ตามหลักของวิทยาศาสตร์เลยครับคืองูมันจะแพ้ครับงูมันจะแพ้กลิ่น แล้วก็แพ้ยาง ส่วนต้นลิ้นมังกรมันก็จะแพ้แบบว่า ใบของมันนะครับใบของมันงูมันเห็นมันก็ไม่อยากเลื้อยเข้า ฟ้าทลายโจรก็เหมือนกันครับคือเขาจะ มีกลิ่นมีอะไรเอกลักษณ์ของเขานั่นแหละครับทำให้งูกลัวนะฮะ อันนี้สรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ๊ะ พวกนี้มันจะป้องกันได้จริงหรือครับจริงนะครับพวกนี้คืองูเขาก็จะไม่ชอบเขาก็จะไม่เข้านะครับ ก็เหมือนเราแพ้อะไรสักอย่างอย่างนี้ครับ นี่เอาตามหลักวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์ด้วยนะครับ งูจะแพ้กลิ่นพวกนี้ก็จะ ไม่อยากเข้าไปอ่ะพูดง่ายๆวันนี้ก็ เอาสามอย่างมาฝากเพื่อนๆนะครับไว้ปลูกทั้งเป็นทั้งเป็นพืชสมุนไพรแล้วก็ ดอกเอาไว้ ให้สวยงามอันนี้เอาไปร้อยพวงมาลัยก็ได้นะครับสำหรับดอกดาวเรือง และก็ต้นลิ้นมังกรก็เป็นต้นไม้มงคลด้วยนะครับเพื่อนๆคือปลูกไว้ก็ไม่เสียหายแถมป้องกันงูได้ด้วยนะฮะ วันนี้ก็นำสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆไว้นะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งไว้รับฟังรับชมคลิปดีๆ ที่ ช่องสมยศ จะหามาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับผม วันนี้แค่นี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง